ดูที่อยู่วันนี้จะพามาชม บ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น หลังใหญ่ ทำเลโซนแม่โจ้สันทราย ใกล้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตลาดสด โรงพยาบาล และสถานที่ทำงานค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดูที่อยู่วันนี้จะพาทุกคนไปชมบ้านเดี่ยวหลังนี้กันค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่เพิ่งก่อสร้างเสร็จ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว สอง ที่จอดรถ บนพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ โดยการเดินทางมาที่บ้านหลังนี้ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ สามารถมาจากถนนเชียงใหม่แม่โจ้ เลี้ยวเข้ามาในซอยเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เพียง สิบ นาทีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สิบ นาทีจากตลาดสดแม่โจ้ และ สิบ นาทีจากโรงพยาบาลสันทรายค่ะ ด้านหน้าตัวบ้านมีขนาดกว้างค่ะ โรงจอดรถสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง สอง คัน เข้าไปในตัวบ้านกันค่ะ ประตูหน้าบ้านเป็นประตูกระจกบานเลื่อน เข้าไปในตัวบ้านจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นค่ะ มีขนาดกำลังดี สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ บริเวณห้องนั่งเล่น ดีไซน์ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ ช่วยเพิ่มความสวยงามค่ะ ทางด้านขวาจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ได้ติดตั้งประตูกระจกบานเลื่อนกั้นห้องไว้ให้ด้วย ซึ่งในห้องครัวจะมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวให้ค่ะ พร้อมติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดประตูจากห้องครัวจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของบ้านค่ะ จะทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือจะจัดไว้เป็นโซนพักผ่อน โซนปาร์ตี้ของบ้านก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ มาดูที่ด้านซ้ายของตัวบ้านกันบ้างค่ะ เดินมาฝั่งนี้จะเจอห้องน้ำกลางบ้าน ตกแต่งในโทนสีขาวดำ ซึ่งติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ มาที่ห้องนอนกันบ้างค่ะ ห้องนอนแรกและห้องนอนที่สองจะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เป็นห้องติดกัน ขนาดกำลังดีทั้งสองห้อง ทำให้สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างตามใจชอบ และสามารถเห็นวิวหลังบ้านได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ มาที่ห้องนอน Master Bedroom กันบ้างค่ะ ห้องนี้อยู่โซนหน้าบ้าน มีขนาดห้องกว้าง ติดตั้งกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ ให้สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านได้แบบเต็มที่ค่ะ ความพิเศษคือมีห้องน้ำในตัว ซึ่งตกแต่งและติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ รอบๆตัวบ้านยังมีพื้นที่สีเขียว ให้สามารถทำเป็นสวนขนาดเล็กได้อีกด้วยค่ะ ถ้าสนใจบ้านหลังนี้สามารถนัดดูบ้านจริงกับเรา พร้อมลองยื่น Pre-Approve ดูวงเงินก่อนซื้อได้ค่ะ เรายื่นเรื่องพร้อมดำเนินการเอกสารให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจดูที่อยู่ หรือช่องทางอื่นๆของดูที่อยู่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ดูที่อยู่ต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับดูที่อยู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ